สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ความสมหวัง ความรักเป็นสิ่งมหัศจรรย์ นำพาทุกคนไปพบกับคนรักที่ดีๆ ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ การมีคู่ชีวิตสักคนหนึ่งในชีวิต ก็ยังเชื่อว่าการมีคู่ชีวิตที่ดี จะนำพาเราไปพบกับความเจริญ ความสุข ความอบอุ่น มีครอบครัวที่ดี ที่สมบูรณ์แบบที่อยู่ด้วยกันไปตลอด คู่ชีวิตที่ดีก็คือเป็นคนที่ให้ความรักซึ่งกันและกัน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ในความหมายของคู่ชีวิตของเราก็ต้องรวมถึงคู่ชีวิตที่คอย support เราในทุกๆเรื่อง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ในยามมีปัญหาก็เป็นเพื่อนคู่คิดให้กันและกัน เป็นพลังบวกให้กันและกัน ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ ก็ให้คำปรึกษาพูดจากัน มีน้ำใจไมตรีต่อกัน รวมถึงเป็น safe zone ที่ดีที่สุด ให้ความปลอดภัย ให้ความรู้สึกอบอุ่น ให้ความรู้สึกสบายใจ สามารถพูดกันได้ทุกเรื่อง เป็นความอบอุ่นและปลอดภัยให้กับเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย สุดท้ายเขาก็อยากอยู่กับเรา เห็นเราในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นตอนก่อนนอนหรือตื่นนอน อาจจะมีการแอบมองอยากอยู่กับเราไปตลอด ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นจะอายุเท่าไหร่ แก่ลงไป มีรอยเหี่ยวย่น รอยยิ้มไม่สดใสเหมือนเดิม ไม่สวยไม่หล่อเหมือนตอนแรกๆแล้ว แต่ก็ยังอยากอยู่กับเราใช้ชีวิตไปด้วยกับเราในทุกๆวัน บางครั้งอาจจะมีความคิดที่อยากจะแยกจากกันไป เพราะว่าอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งไปได้ดีกว่า มีคนดูแลที่ดีกว่า มีอะไรที่มากกว่า แต่ในความหมายนั้นมันไม่จริง เพราะว่าคู่ชีวิตและคนที่เรารักเราได้เลือกแล้ว แม้แต่ต้องเดินไปในที่ลำบากด้วยกัน ก็ขอให้รู้ไว้ว่า สิ่งนั้นคุณคือความสุข คุณคือความรักในชีวิตของเรา เราก็จะไม่ปล่อยมือกันให้อีกคนนึงต้องลำบาก ให้อีกคนนึงต้องเคว้งคว้าง ให้อีกคนนึงต้องโดดเดี่ยว เพราะก็ไม่รู้ว่าพอปล่อยมือเขาไปแล้ว เขาจะอยู่ยังไง เขาจะปลอดภัยไหม เขาจะเคว้งคว้าง เขาจะต้องเดินไปทางไหน ขอให้แค่นึกถึงกันในวันแรกๆ แค่นี้คู่ชีวิตของเราก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ขอบคุณทุกการติดตาม กดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้มีซีรีส์แล้ว กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ขอให้ความรักนำพาทุกคนไปพบกับครอบครัวที่อบอุ่น เป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย